เธอเดินเข้ามา รู้ทันทีว่าเธอต้องการใครสักคน ผ่านทางวกวน
เป็น ท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรือว่าวิถีชีวิตหรือความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่หลักๆคือที่นี่เป็นน่าจะเป็น ที่ท่องเที่ยวในด้าน ทรัพยากรธรรมชาติที่ ประเมินค่าไม่ได้มากกว่าเพราะจากที่อื่นเขาไม่มี เหมือนที่เราก็มี ที่หลักๆก็คือเรื่องธรรมชาติเรื่องป่าไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดมาดูชีวิตการ ร่อนทองของชาวบ้าน ที่ยังดำรงอยู่ตั้งแต่สมัยมาอยู่ใหม่ๆอีก เป็นอาชีพเสริมของชาวบ้านที่นี่เนาะตั้งแต่มาอยู่ คือหลักๆคนที่นี่ก็เป็นคนที่อพยพมาตั้งแต่สมัย พัฒนาภาคใต้ ก็เรียกอะไรนะ เขาจะประกาศรับคนที่ไม่มีที่ดินทำกินมาอยู่มาก่อนนะ ชุมชนเราเป็นที่ห่างไกลเนาะ ห่างไกลความเจริญก็ติดกับมาเลเซียแล้วก็ ยังขาดเรื่องความรู้เรื่องการประชาสัมพันธ์ต่างๆยังอาจจะรู้ไม่หมด ก็ได้ประสานทาง มหาลัยนรให้นักเรียนมาช่วยทำให้ด้วยทำเว็บไซต์ไปเนี่ยครับที่อยากจะได้
ค่ะ
ก็ คือเราธรรมชาติของคนที่นี่ก็เป็นคนบ้านนอกเนาะก็ยังไม่เก่งเรื่องแบบนี้แต่ ที่จะสำคัญตรงนี้คือการประชาสัมพันธ์ให้คนข้างนอกรู้จักก็คือเรื่องเว็บไซต์อะไรพวกนี้ครับเรื่องการสัมพันธ์เรื่องโซเชียลมันน่าจะดีกว่า เพื่อให้คนข้างนอกได้เห็นบรรยากาศในพื้นที่มากกว่า
ก็คือหนูจะแนะนำว่าก็คือให้ใช้สื่อโซเชียลเนี่ยเป็นแหล่งแนะนำท่องเที่ยวโดยการเขียนเว็บไซต์ขึ้นมาค่ะก็คือเว็บไซต์เนี่ยก็คือสามารถบอก เป็น real time คือใช้สื่อได้ว่ามันสามารถ ไปที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ที่ส่วนที่เราขาดคือเรื่องเว็บไซต์
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่นี่เรายังชุมชนเนาะชุมชนเรายังขาดเรื่องนี้เว็บไซต์ถ้าเว็บไซต์มันจะละเอียดกว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลย ที่อยากจะให้ทาง มหาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยมาช่วยชุมชนหน่อยเนาะ
ค่ะ
ให้ ทางชุมชนได้เรียนรู้ด้วย ก็ยังหาอยาก
ค่ะที่นี่มีที่โดดเด่นเยอะมากถือว่า
ใช่ครับใช่
แล้วก็สวยมากด้วยนะคะ
ใช่ใช่ คือเรื่องธรรมชาติที่นี่เราไม่เคยแพ้ใคร
ใช่ค่ะ
<laughs> สมบูรณ์มากที่ อื่นเขาไม่มีเนาะ
ค่ะ
เหมือน อย่างแร่ทองคำเนี่ยที่ชาวบ้านร่อนเป็นอาชีพเสริมทุกวันนี้ก็วันหนึ่งก็
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงนะโอ้300-400สบายสบาย ก็เป็นค่าใช้จ่ายได้อยู่
อืมค่ะ
ก็ยังขาดเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ครับที่อยากจะให้ ทางมหาลัยได้ช่วยชุมชนนิดนึงว่ามีส่วนไหนที่จะ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนได้ด้วย
ค่ะใช้เว็บไซต์เนี่ยเป็นการประชาสัมพันธ์ว่าที่นี่เนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวได้มี
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
ที่โดดเด่นอะไรบ้างค่ะสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ขอขอบคุณท่านนายกอบตนะคะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แหล่งท่องเที่ยวของชุมชนในหมู่บ้านภูเขาทองนะคะให้กับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่แล้ว ครับยินดีครับ